สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทีอาแกลงประสบกุทุกคนสบายดีย้ำสวยพี่น้องเลยพ่อพ่อกับส่องน้องม่นี้เคยเก่าคือเดิมเลยพี่น้องน่าเป็นยังก็เท้าขุนนอกพี่น้อง,งสิวเอะสภาพพี่น้องพยายามตู้พี่น้องคลิปนี้ตู้เขาใส่ไใบมื่นอะไรพี่น้องฝนกระตุกบ่อยแห้งไปได้ดอกตุกมา มือคืนนี่ก็ต๊ะพ่อย่อยมือก้อนแล้วก็ต๊มือหลังจากที่เขาใส่แล้วนี่พี่น้องวันนี้เข้าบริมายามเนื่องจากว่าเข้าบริมาแต่บรนสูงเข้าอยู่บรนสูงวันนี้ตอนกลางเว้น,นมืดมืดเลยเข้าบุริมาเป่าก็ง่ายมือน,นี้ก็เลยมาบ้านปังหาก็เรียงงวัวแล้วพี่น้องเป็นมากินขา้าวแ้วกาสีลงไปถ้าพี่น้องไปยามตรงแบบนี้เมื่อกี้เราสีลงไยายามตอนเช่าผัด ป้าเอาง้อออกเลี้ยงใช่ก่อนก็เลยเตรียมงอแล้วจังสิพาพี่น้องไปยามตู้กันเนี่ยเอาหมวกก็พี่น้องเลยแจ็คสิบปีนอะไรแล้วพี่น้องเลยฝนกับตกบ่แหง้งไปพี่นอ้องไปไปยามตู้น้ำกันแดดแท้มือนี่โอ้คึมอยู่เนาะเป็นคึมเป็นแดดอยู่แด้วพี่น้องเลย ง่อยป่าเนี่ยพิ่นมาเลี้ยงเลยเลี้ยงแล้วเลยเอาแตเลี้ยงแล้วเลยพี่น้องแต่ว่าเอาลงไปพูกไว้อยู่พุ่นละยีทงพุ่นละเลี้ยงแล้วแล้วพุ่นล่ะพี่น้องหน้าเขาก็บนเ้าใส่ตูงนุ่มคนละโอ้ยู่บนกอไผ่อยู่ลายๆพุ่นละบนป่าพุ่นละ อ,อีป้าเริ่มออกแล้วเอาปะดอนน้องเขานะ่ะออกเป็นย่อมย่อมพนแนวเขาเขานะ่นออกบกเสมออันนี้ยังเคี้ยวอยู่ของเขานี่แถวแขมบ้านในง,งามอยู่แต่ลงไปพูนทังลุ่มพุ่นบ,บ่เป็นเรื่องจักสี่สิจกักกระสอบแล้วปีนี่เนี่ย ข่าวห้าสจะเปลี่ยนสไตล์นั่นนี่ได้พี่น้อเนี่ยออกบ่เสมอออกเป็นย่อม ผลก็ยุดแล้วมือเนี่ยมือขึ้นนี่ก็ตกแต่บบแห้งเราเพอาเยาะเยาะเพราแบบดิน้นปกแป๊กปๆกแป๊ก,ปก,ปก,ปกนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้น่ะแดดแจ่มออกมาแล้วกิมมิกก็มีอยู่สิ็นบางส่วนหรือว่าพันธุยาเขาหลือบะจักแล้วฮะพ่อแม่ก็เลี้ยงง่อยอยู่ลุ่ม เขาเอาแม่มันมลงไปกินหยาสองโตเขาแม่เพิ่นเอาลงไปน้ำล้างโตนึงเพิ่นเห็ดยังบุ๋นน้องไหม่หักปวดจักอยู่คันห้องพุ่นตงเขาก็ใส่ล้างเดี่ยวไปน้องปกตีเขาแต่เก้าเขาใสายย่ใส่ยูอันน้ำยู่ห้องน้ำเขาสาิใส่จิ๊บน้อยอย่างเดียว จิบเบเก็จะสานเอานะแต่วปีนี้นั่นมันหลาเลยอีกอย่างก็เขาเยะก็คอยมีเวลามาเบิ่งมาก่ะนะถ้าเวลาฝนตกตรงในมาอันตรงในมายามมาอยู่ตลอดเอ้จิบในห้องนะถ้าสั้นนั่นบ่ได้ขีงง้หนอาเขาจิบเขาสีรู้สีขาดไปนะเวลานํามาเด้ไม่มีขีงเง้เหนอะไรในห้องนะ cắp nhám ở nhà phía nó nón này xây ăn u tét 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 một cả nhà người đọc phía nội chứ hàng tẹn lên lưm sao mà mi hàng tẹn này nó tuôn cọc này u hên bộ phía nội yêu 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 xéo xéo bye bye thổi thập thổi thập phía bộ váy bộ váy Má răng này má răng này qua gì khảo thằng khăn nón đứa sao มีขางเต็มอยู่เน,นี่ยเลี้ยงแล้วนะครับก็สิมาผูกไว้อยีเท้านะฮ้ออันแล้วพี่น้องงัวกัดเลยผูกไว้แล้วก็คืนไปกินเข้า ปันิิเขาแล้วจังเลยลงมายาม่าตรง Chắc sẽ bịt ra đá phía nội Hư bà đê Đây Mình nhắn vô bó này tôm ra nè Tàng cọng này còn phía nội Mình vô bó vô Nho một làm lại cho lọt cho lọt vô cứ mệt chỉ lì vô không? Wow, bưng con.

เ่เอาสิเขี่ยเอากบซะก่อนให้แถวแม่เป็นค้าตั้งกล้องให้พี่นอ้องให้แถวแม่เป็นตากล้องเหรอไหม <c oughs> ้าตั้งกล้องเอาถือมาน้ำอยู่แต่ว่ามันโบยักอันนั้นไปไดนให้แถวแม่เป็นตากล้องให้เห็นอยู่ตะกี้แล่างาเจ้าอยู่พี่ น้อง,องตัว <S 2> <S 2> <S 2> กุ้งกับบัวลงเนะาะฮักคาแล้วกบนะบัวฮักค่มา,ามันไปเลยฮักคาหั่นเอาแล้วจะเอาถอกฮักคาอันนั่นลดเออจะจับแล้วก็ฮักคาหัน่นกระปูกระเก็บเอาเดลยกระปะกระอยากกระใสกระปะพูดอยากกระปูอืมโอ้อยากก<อ>ระปูนี่เป็นอยากกระปูกบสองตัวพี่น้องเนี่ย นี่มันก็มากเก็พยายามหักบุดกระโตเลยปลาตัวนกได้นกกระปูนะเอาลูกย้มบกกัดกุบปลาเนี้ยเขาบ่ยังมรลดก็มีได้ไม่นนาะอืมเก้ามานคือยังนี่เก้านันได้กุ้งแล้วไหมอืมก็มันมีนันโตกันอีก น้ำมันอยมันเต้นมันมีตะนางนมาต้อยิบต่อขึ้นรัดฮะยิบปีนี้บ่ี่ปเปลี่ยตัวก้อนเี่มันขาดละตัวน้มแกาตัวน้ำมานิบตอ่อตั บอออกสลามนี่บอกแกออกุแล้วมันคานคืนนี่นะป่านคะานเข,าน,ขานองนะยามแล้วก็ผูกไว้อีกพี่น้องเลยทำบ่ผูกบ่ได้เหยป่าทะลุกออกทั้งคน <c oughs> งเนอะเด็กกบตัวกบบไงเนานะกบก็ได้ กบปีนี้ได้หนิเนาะแม่ทั้งกบทั้งปูตวคือว่าลายนัวๆเพิ่นเพีตบเดี๋ยวบังนัวอยู่บ่เดี๋ยวบงคือนัวอยู่แม่บอกว่จักมาปีนัดกบไงมันมีหูนะกับปูซีโตพียงเอ้ยมีกุ้งอยู่ได้พีนเนี่ยวมันไข่ปล่อย่ เอาไปป่อยหรือนะเอาแต่อ like <masterpiece> hey, right. ันนี้มันบอทลายเอาไปปล่อยรถกุ้งปล่อยมันลายไทยมันจะลายเจ็ดตัวอาจจะกบกบกระปูเนาะป่าอันนี้ได้แต่ปลาลดเลยปลาลดเก่าแล้วเือปลาลดเอาบ่บัวมันไปได้พี่น้องไอ้พ้นโบโต๊กพ้นโบโต๊กเกย์ปลงมายามมันก็ปลงนะเท่าเดียวเจ้าหยามแต่วานไหนเราลืมบ่อแม่แม่ปูแจ๊กปูแจ๊กอันชน์ต้งบัวหัวไชน์ต้งครับ ทมแม่ก็ลงมาช่อง่ยจปล่อยไปยังเนาะร้ายอื้ายพอจะเจ็ดพี่น้องไว้นก็ไดลเนี่ยข่ย้อมยังลง่ยแมตู่ายเปต้องนิน <c ười> ปล่อยกลุงลงวะขอบุขอบคุณเลยร้ายพี่น้องทีท่ติดตามออขอบุญขอบคุณเลร้ายเป,สปนสกุลสกุลเปน็นมองสบอน แค่วก็กน้ำดเ้อยู่ดีมีแห้งบปสกูสุกคนนดะอพี่น้องเด้เอพอกันไม่คลิปหนะ้าสบายดี